ก็ได้มากินอย่างสมใจอยากแล้วนะคะสำหรับหมูกระทะที่หนูร้องขอมาตั้งนานใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะตักเบคอนพันเห็ดนะคะ ก็คือของโปรดของหนูเลยนะคะ เมนูคาวของเขานะคะ จะมีหลายอย่างมาก หมูสามชั้น หมูสไลด์นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ อันนั้นที่กำลังตักก็คือหมูสไลด์นะคะ นั่นก็คือตักเลยจุๆได้ไม่อั้นนะคะ นี่ก็คือพวกผักนะคะที่เราสามารถตักได้ตามใจชอบเลยค่ะว่าอยากกินอันไหน เพราะว่ามีให้เลือกหลายอย่างมาก แต่ต้าจะตักเป็นผักบุ้งกับผักกะหล่ำนะคะ เพราะว่าเป็นของชอบที่สุดแล้ว แต่เรื่องผักเราจะไม่เน้นนะคะ เราจะมาเน้นเนื้อค่ะ 3 ชั้นจุกๆค่ะ ติดมัน เวลาไปปิ้งบนกระทะก็คือแบบน้ำลายแบบนี่ขนาดพากไปยังหิวอีกเลยค่ะ ขนาดเพิ่งไปกินมาเมื่อวานนะคะเนี่ยนี่นะคะก็เป็นหน้าร้านนะคะ ชื่อร้านว่าหมูกระทะเรือนชมพูนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลทาดาเลยนะคะ ลูกค้ากำลังเข้าร้านเลยนะคะ นี่ขนาดอยู่ในวันฝนตกนะคะ ก็คือฝนรินทั้งวันมากวันที่ต้าไปนะคะ แต่ลูกค้าก็ยังแน่นเหมือนเดิม อันนี้ก็คือต้ากำลังจะเริ่มกินแล้วนะคะ ทุกอย่างที่ตักมาก็คือมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ สดสะอาดทุกอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราตักของที่เราชอบแล้ว เราก็สามารถเอาไปชั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านจะเป็นชั่งกิโลต่อถาดนะคะ เนื้อทางร้านก็คือสดสะอาดมากเลยนะคะ ตับที่ต้าตักมาที่เห็นในถาดเมื่อกี้ก็ไม่มีความคาวเลยนะคะ เพราะว่าของเขาลงทุกวันสดทุกวันแน่นอนค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างตามใจชอบลงไปก็ลองกินได้เลย หมู3ชั้นจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าหนูเน้นแต่หมู3ชั้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นของโปรด วันนี้ก็ขออ้วนวันนึงนะคะ เนื่องจากงดอาหารมาเพื่อหมูกระทะวันนี้เลย อันนี้ก็คือเจ้าของร้านนะคะที่มาแจมด้วยนะคะ เป็นวันที่หนู enjoy ที่สุด เพราะว่าเป็นเมนูที่หนูชอบที่สุดนะคะ ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเพื่อที่จะมากินหมูกระทะนะคะ อันนี้ก็คือเบคอนพันเห็ดนะคะ ก็คือเป็นของโปรดเลยไหนใครชอบกินเห็ดเข็มทองบ้างคะ อันนี้นะคะ ทางร้านก็จะมีมุมส้มตำนะคะ สามารถมาบริการตัวเองได้เลย แล้วก็จะมีโซนน้ำแข็งใสนะคะ บรรยากาศในร้านก็คือลูกค้ากำลังจะเข้ามาเลยนะคะ อันนี้ก็คือโซนหมูนะคะ สามารถตักได้ตามใจชอบเลยค่ะ รอบแรกที่ต้าตักนะคะ ก็คือหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมาตักรอบ2 ของเขามีให้เลือกไม่ต่ำกว่า10กว่าอย่างเลยนะคะ แล้วอีกอย่างของเขาเติมตลอดด้วยค่ะ ลูกค้าที่มาก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าของจะหมดเพราะเขาเติมตลอดค่ะ หลังจากนั้นเราตักมาแล้วก็มาลุยกันต่อเลย อีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือน้ำจิ้มเลยค่ะ มาทีไรก็ต้องสั่งทีละ2ถ้วย3ถ้วยนะคะ เพราะว่าแซ่บมาก ทำมันต่อวันเลยนะคะ ต้าการันตีได้เลยว่าน้ำจิ้มถูกปากทุกคนแน่นอน มารอบที่เท่าไหร่ของเขาก็ยังเติมให้ตลอดนะคะ ไม่มีขาดเลยค่ะ แต่แอบเสียใจอยู่อย่างหนึ่งซึ่งหนูไม่ได้ชิมหมี่หยกเมื่อกี้นะคะ ลืมตักได้ไงไม่รู้ น้ำจิ้มก็คืออร่อยจริงค่ะ ดูจากของต้าเลยนะคะ จะหมดถ้วยแล้วค่ะ ก็คืออร่อยและแซ่บมาก และก็ไม่เผ็ดจนเกินไป คนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้โกหกนะคะ ว่าชอบน้ำจิ้มมาก ดูจากข้างหน้าเลยค่ะ 3ถ้วยจริงๆ 3ชั้นฉ่ำๆนะคะ กับน้ำจิ้มเด็ดๆ มากเข้าให้อร่อยมาก เป็นคำที่แบบว่าเหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ อร่อยเกินจนผมเข้าปากเลยนะคะ นี่ซดน้ำจิ้มไปเลยค่ะ บอกเลยว่าชอบมาก มันแซ่บมากจริงๆนะทุกคน เช็คบิลกันค่ะ
เช็คบิลนะคะ 355ค่ะ
ค่ะ 355 บาทนะคะ
ใช่จ้า
ถาดหนึ่งค่ะทุกคน มากิน2คนเกือบ2โล 355 บาทนะคะ
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ หนูชอบน้ำจิ้มมากเลยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมาก
อืมขอบคุณมากค่ะ
พี่ใช่ไหมว่าหนูมาจากหนองกี่เลยนะคะ
อุ้ยมาไกลมากวันนี้ฝนตกอุ้ยมาไกลมากเลย
อันนี้เป็นรอบที่ 2แล้วติดใจน้ำจิ้มค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็หนูรบกวนพี่บอกพิกัดหน่อยได้ไหมคะพอดีหนูทำเพจอะค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคค่ะพิกัดจะอยู่ข้างโรงเรียนเทศบาล3นะคะอยู่ตรงข้ามสนามบอลธาดานะคะ แล้วก็มีชื่อเพจร้านเรือนชมพูบุรีรัมย์นะคะจะมีพิกัดอยู่หน้าเพจลูกค้าสามารถกดที่พิกัดแล้วก็มาตามหมุดได้เลยค่ะ
แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูจะขอได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกเพจที่ตามมาจากเพจหนูแบบนี้พี่มีโปรโมชั่นไหมคะ
โอเค อ๋อได้เลยค่ะถ้ามาจากของน้องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เลยค่ะถ้ามาบอกมาจากเพจน้องชื่อเพจว่าอะไรนะคะ
มีเพจSUPAKIT YT แล้วก็ณัฐธิดา YT นะคะ
โอเคนี่ค่ะแถมเป็นน้ำอารมณ์ฟรีไปเลยค่ะ1ขวดจุกๆ1ลิตรไปเลย
เป็นยังไงล่ะคะ เจ้าของร้านทั้งสวยทั้งใจดีค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ได้ฟรีนะ ดูดิ ขวดใหญ่มาก น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ตามมากันเยอะๆนะคะ